ร่วมสื่อสารงานรัฐพัฒนาประเทศไทยในรายการ ประเทศไทยก้าวหน้า ทุกวันพุธและวันพฤหัสบดี เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลา เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
จบไปกับซิงเกิลนี้ค่ะคุณผู้ฟังคล้ายจากสมอารมณ์นะคะและก่อนหน้านั้นขวัญเอ่ยขวัญมาเป็น demo version ของปามี่ค่ะ
เธอเปลี่ยน อาจจะเป็นเพราะฉันไม่
สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีค่ะคุณผู้ฟังยังอยู่ด้วยกันในรายการประเทศไทยก้าวหน้านะคะช่วงนี้ค่ะมีเรื่องราวของเด็กไทยค่ะที่เขาบอกว่าเด็กไทยกว่าสามล้านคนนั้นติดพนันออนไลน์ต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยถือเป็นเรื่องที่น่าตกใจค่ะคุณผู้ฟังฟ้าใสเห็นข่าวเนี่ยก็รู้สึกตกใจจริงๆนะคุณผู้ฟังเพราะว่ามันมีการเปิดเผยข้อมูลค่ะซึ่งเป็นผลสำรวจการเล่นพนันออนไลน์ตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาซึ่งข้อมูลนี้เขาพบว่าคนในกลุ่มอายุ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปีเล่นพนันออนไลน์กันเกือบสามล้านคนซึ่งมากกว่าครึ่งนั้นเล่นทั้งพนันออฟไลน์และออนไลน์ค่ะคุณผู้ฟัง ถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะใช้ได้เลยนะคุณผู้ฟังซึ่งส่วนใหญ่ค่ะกว่า สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็บอกว่าเคยเห็นโฆษณาและก็ถูกชักชวนให้เล่นพนันออนไลน์เห็นแล้วก็อยากจะลองก็เลยลองเข้าไปดูลองเข้าไปเล่นส่วนอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นมีการแชร์ข้อความโฆษณาไปยังสาธารณะด้วยทำให้เรื่องของการโฆษณาพนันออนไลน์นั้นขยายวงกว้างมากยิ่งขึ้นโดยหลายคนเนี่ยก็บอกว่าที่เข้าไปเล่นเนี่ยหวังว่าจะให้การเล่นการพนันเนี่ยเป็นเหมือนช่องทางหารายได้นั่นเองซึ่งจริงๆแล้วคุณผู้ฟังทราบไหมคะว่าการพนันเนี่ยเขาออกแบบมาให้ผู้เล่นรายใหม่เนี่ยชนะในช่วงแรกค่ะแล้วก็ออกแบบมาให้เจ้ามือนั้นชนะเสมอในระยะยาวหากใครที่เล่นแรกๆแล้วชนะชนะแล้วไม่ยอมเลิกเล่นเนี่ยสุดท้ายเงินที่เคยได้มามันก็จะหมดไปกับการพนันนั่นแหละค่ะและอีกหนึ่งกลไกสำคัญของการพนันก็คือการทำให้ผู้เล่นนั้นเสพติดความรู้สึกของผู้ชนะซึ่งมันเกิดจากการหลั่งของสารเคมีในสมองทำให้เราน่ะคิดว่าสามารถจะควบคุมตัวเองได้อยากเล่นเมื่อไหร่ก็เล่นอยากหยุดเมื่อไหร่ก็สามารถจะทำได้ประกอบกับบางคนเนี่ยเคยเห็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนใกล้ตัวที่เล่นการพนันนี่จึงยิ่งกระตุ้นให้เกิดความรู้สึกอยากรู้อยากลองและในกลุ่มคนที่เสพติดการพนันแล้วเนี่ยมักจะมีอารมณ์แปรปรวนค่ะคุณผู้ฟังแล้วก็มีโอกาสจะตกอยู่ในภาวะควบคุมตนเองไม่ได้เหมือนคนลงแดงอ่ะคุณผู้ฟังยังไงก็ต้องไปเล่นให้ได้แบบนี้ค่ะและเมื่อเขาเสียพนันมากๆเนี่ยอาจจะนำไปสู่ปัญหาอื่นๆได้นั่นเอง ฉะนั้นนายพิทักษ์เดชชุมชัยโยค่ะรองประธานสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทยท่านจึงได้กล่าวว่าเด็กทุกคนเนี่ยรู้ค่ะว่าการเล่นพนันนั้นเป็นเรื่องที่ผิดผิดกฎหมายด้วยแต่ก็ยังหาเล่นหาทำกันอยู่ค่ะคุณผู้ฟังเพื่อหวังว่าจะเป็นช่องทางในการหารายได้ที่ง่ายๆแทบจะไม่ต้องลงทุนอะไรเลยและการปล่อยให้เด็กเหล่านี้เล่นพนันบ่อยๆเนี่ยคุณผู้ฟังอาจจะนำไปสู่การเสพติดการเล่นพนันได้โดยไม่รู้ตัวนะคะซึ่งนี่เป็นปัญหาสำคัญค่ะที่เกิดขึ้นกับเยาวชนไทยอยู่ณขณะนี้ที่ทุกภาคส่วนนั้นต้องเร่งสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีให้แก่เด็กและเยาวชนให้เขานั้นได้รู้เท่าทันและก็ทราบถึงผลกระทบของการพนันค่ะฉะนั้นหยิบยกเรื่องนี้มาวันนี้อยากจะฝากถึงคุณผู้ปกครองค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือแม้แต่คุณครูในโรงเรียนค่ะเรารู้อยู่แล้วล่ะว่าเรื่องของการเล่นพนันน่ะมันเป็นเรื่องผิดกฎหมายแต่ก็อยากจะให้คุยแล้วก็สร้างความเข้าใจเหมือนที่ท่านรองประธานสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทยได้บอกไว้ว่าควรจะต้องเร่งสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีแล้วก็ให้ความรู้แก่เด็กให้เขารู้เท่าทันค่ะว่าการเล่นพนันออนไลน์เนี่ยนอกจากมันจะผิดกฎหมายแล้วเนี่ยมันยังมีผลเสียอย่างไรอีกบ้างให้เขาได้ตัดสินใจให้เขาได้ทราบแล้วก็รู้เท่าทันเพื่อที่เขาจะได้ไม่ตกเป็นเป็นเหยื่อของการพนันโดยไม่รู้ตัวนั่นเองค่ะขอบคุณข้อมูลดีๆจากสำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ